สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่สองของช่องเจ็ดสีนะคะ ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงาน นิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ อุปบัติ ณ โลกี ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรือ Born to this World โอกาสนี้ทรงยกตัวอย่างบทพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เรื่องคาวี
ก็มาดูกัน สุดท้ายบรรยายมาจะได้บรรยายให้ถูกต้อง
ไว้เป็นข้อเตือนใจเรื่องอุทกภัยว่า
อีกประเด็นหนึ่งที่ ตั้งชื่อเรื่อง
คนเราต้องประสบทั้งความสุขและความทุกข์
ชื่อนิทรรศการไปดูในหนังสือที่โฆษณาขายหนังสือก็จะจะเห็นว่า มีภาพหลากหลายไม่มีใครเลยที่จะบอกว่าเป็นเรื่องความสุขก็ก็ก็คิดว่าเป็นเรื่องความทุกข์กันทั้งนั้นโดนกันไม่มากก็น้อย ทุกคนไม่มีใครสบาย ก็ถือว่าเป็นเรื่องความสุขความทุกข์ ซึ่ง จะทำให้เห็น ทำให้เกิดนึกถึงบทพระนิพนธ์ สมเด็จกรมพระยานฤทธิ์ในเรื่องเรื่องคาวี ก็เล่านิทานคาวีซึ่งทุกคนคงจะ พอทราบอยู่แล้วว่ามี มีเสือตัวมี ลูกวัวตัวหนึ่ง แล้วก็พระฤาษีชุบขึ้นมาให้เป็นคน ลูกวัวก็ชื่อคาวีเป็นพระเอกก็มาถึงเมืองหนึ่งทำไมเงียบไปทั้งเมือง แล้วก็มีมีกลองใหญ่แหวะออกมาก็เป็นมีนางผมหอมรูปงาม เขาก็เข้าเข้ามาก็จะมีบทพระนิพนธ์เป็นบท สนทนาระหว่าง นางนี่คือนางจันสุดากับพระคาวี นางก็ดีใจที่ออกมาเห็นเดือนเห็นตะวันสักทีถูกจับซ่อนหนี นกยักษ์อยู่ในกลองก็ แหวะกลองออกมาก็เจอ เจอพระคาวี ก็คงหลงรักพระคาวีแหละก็พูดมาว่า พระเอ๋ยพระทรงชัยเคราะห์อะไรกระทำเข็นเข็นใจก็ยังเย็นเพราะพระโปรดพระปราณีพระพระคาวีก็ตอบด้วยคำนี้ว่าน้องเอ๋ยวิสัยสัตว์อุปบัติ ณ โลกีสุขทุกข์ก็จำมีแต่ละอย่างบวางวายก็หมายความถึงว่า เกิดมาในโลกนี้เดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขปนๆกันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ก็ นางก็บอกว่าพระเอ๋ยพระตัดต้องขณะน้องอยู่เดียวดายคืออยู่ในกลองเนี่ยแสนทุกข์สิขุกหาย ขณะเห็นพระทรงทันพอเห็นหน้าพระคาวีก็ หายทุกข์หายโศกเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่ทราบว่าเห็นหน้าใครจะจะหายโศกได้เห็นเครื่องสูบน้ำจะหายโศกได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะ
นิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์นี้สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานครหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครและสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระอัจฉริยภาพด้านการถ่ายภาพ
ไต่ที่พื้นเพิ่งเห็นกิ้งกือไต่ต้นไม้ให้ฟังว่า ถึง
โดยพระราชทานมาจัดแสดงจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ภาพเป็นภาพที่ทรงถ่ายไว้ระหว่างปีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งแสดงถึงความสวยงามแปลกตาพร้อมกันนี้ทรงบรรยายความเป็นมาของภาพถ่ายฝีพระหัตถ์โดยเฉพาะภาพสัตว์ที่แสดงถึงพระราชอารมณ์ขันโดยจะจัดแสดงจนถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้หยุดทุกวันจันทร์นอกจากนี้ยังจัดพิมพ์เป็นหนังสือราคาเล่มละ เก้าร้อย บาทรายได้ทั้งหมดทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย